เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะพี่น้อง พี่น้องจ๋าเมื่อกี้มนแอบใส่กระชายไปด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มนจะกินทำแกงเผ็ดนี่ใส่กินกับเส้นเส้นขนมจีนนะคะ เพราะว่าอยากกินนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ พี่น้องเป็นพริกแกงที่ไม่เผ็ดนะคะ ก็เลยแอบใส่กระชายลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาปรุงรสแล้วค่ะ รสดีนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปด้วยนะคะ ใส่ผัก กระเพราฝรั่งไปด้วยนะคะใส่ผักกระเพราฝรั่งไปด้วยนะคะพี่น้องเพิ่มความหอมค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวจะเอาไปกินกับขนมจีนนะคะพี่น้องจ๋า จะเอาไปกินกับขนมจีนนะคะ เป็นแกงเผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดนี่นะคะอาหารวันนี้นะคะ เราขอจับเส้นขนมจีนอีกแล้วนะคะพี่น้อง กินทีไรก็ไม่เบื่อนะคะขนมจีนน้ำยานะคะ วันนี้เป็นน้ำยาแกงเผ็ดค่ะ ฝรั่งขายฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่ง
Mm.
เอ๊ะน้องแฟนเป็นฝรั่งด้วยไหมอ่ะ
Yep.
แอนฝรั่งอืม
Ah! Ej, ja.
ให้ฟ้าด้วย
Uh, yippie.
ยูปี้ อ๋ออย่าทำอย่างนั้นไม่ดีไม่ดี ฟ้ามา เอาสองติวติวเดียวก็พอเอาสองติว ดินเลยอีกเนาะ
Nej.
นี่ราดไปเลย
Kunne godt. Kan du tage noget fra den her?
อืมเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
Far, har du taget noget fra den her? Det gør jeg.
ฝาแซ่บเด้นี่แซ่บเด้ นี่
Også lidt kylling.
อ๋อโซคือลิงเอาเนื้อด้วยเหรอ
Også mig.
ฝาอย่าเน้นไก่นะเออฝาฝาเน้นไก่นะคะเดี๋ยวเอา
Kan man spise bladene?
ไหนที่ปลาดูฟเตอร์
Vi skal også have noget at spytte de der ben ud i.
โอเค
Spytte?
โอ้เห็นไหมล่ะไอเนี่ย เป็นแต่แซ่บพอเดี๋ยวไป สู้พี่น้อง
Er det også sådan, vi havde sidste gang?
เทศพอเอาไปสู้พี่น้องก้อนนี่จ้ะพี่น้องพี่น้อง
Er det også sådan, vi havde sidste gang med det der?
ใครเอาไก่ด้วยไหมว้า
Mhm.
วเอาคืนลิงด้วยเหรอลูกเอาอะไรอีกเอาเอาเอาบามปูสด้วย ไหม
Jeg skal have. Nej, ikke bambus.
อีกบามปูสไม่เอาไม่เอาหน่อไม้
Jeg vil have alting der.
Kun kylling.
โอเคโอ้ยแม่คือดีใจแท้วันนี้หมัวไม้กินอะไรฟอไฟ
Fordi jeg elsker kylling.
โอเคเอา เอาเอาผักด้วยไหมคะเอาผักด้วยไหมคะ
Jeg vil bruge sushi-pinden.
Jeg vil bruge sushi-pind.
โอ้ย ไปเอามาสิตะเกียบ พูดก่อนว่าตะเกียบ อ่ะโอเค
Takier.
โอเคโอเค
Jeg vil ikke have det der i.
ไม่เอาเหรอ เอางั้นเอามาให้แม่
Jeg vil kun have lidt i.
โอเคคุณลิด อร่อยไหม
Mm.
อืม
Yippie.
อ่า
Jeg sagde her. Um.
Hvornår prøv? Må jeg bede om?
เย้อย่าเพิ่งลูกใจเย็นแม่ทำวีดีโออยู่
Og det smager. Skal du have grøntsager?
โหแม่ก็ใส่ ก่อน
Skal du have mere grøntsager, Freja? Skal du det?
แล้วก็มีกระหล่ำนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ก็มีแวร์ดิเบเนสเบียแล้วสักลูกเป็นไง เป็นจะแซ่บแท้ อืม อืมกินกันใหญ่เลยกินกันใหญ่เลย อืม กินกันใหญ่เลยนะ ก็วันนี้เป็นอีกอ่ะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ เป็นอีกหนึ่งเสาร์อาทิตย์ที่มนไปทำงานนะคะพี่น้อง อาทิตย์หน้าถึงจะได้หยุดนะคะทำงานทุกเสาร์อาทิตย์อ่าเว้นเสาร์อาทิตย์นะคะอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ อืม อร่อยมาก วันนี้ไฟอยากกินเผ็ดไหมลูกเผ็ดไหม ไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ดเลยเห็นไหมล่ะ ไม่เผ็ดเลย เอากระดาษนะลูกนะเช็ดกระดาษด้วยนะ น่าจะชอบมากอะลูก ชอบกินเลยดี เสียงเสียงกินขอบคุณนะ
Mm. Mm.
อืม
Og den er god.
ว้าว ไฟกำลังระบายสีดอกไม้นะคะ น้องไฟเก่งจังเลยลูก เอาทำทำไมอ่ะ
Det må du ikke.
เอาทำไมไฟอะทำอย่างนั้นอ่ะ
Det må du ikke, Freja.
Fordi det skal jo blive regnbue.
ไหนดู สิ
Det gør det ikke med sort og lyserød.
หนูทำยังไง หนูทำยังไง หนูเอาสีมาทาของคนอาจจะดูมอมแมมไปหน่อยต้องขออภัยนะคะพี่น้อง
Gerne.
ไม่ได้หวีผมให้เลย แม่เพิ่งทำกับข้าวเสร็จ หนูจ๋า พี่อัญญาทา วาดแพนด้านะคะ
Ej, det kan man ikke.
ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปอีกเช่นเคยนะคะ พี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของพวกเรานะคะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ